สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขตารางดำหรือหวยอาจารย์ธีระเดช งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่น แปด เจ็ด หก เก้า สาม ห้า นำเลขเด่นมาจัดเป็นชุดสองตัว สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า นำมาเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสามตัว หกแปดห้า หกเจ็ดสาม หกสามห้า ห้าสามเก้า ชุดสองตัว หกสามหกเจ็ด แปดห้า แปดเก้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เทียบชนกับลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่อง ชนกับชุดสองตัว สามห้า สามเก้า หกห้า หกเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสามตัว เก้าแปดห้า เจ็ดหกห้า ชุดสองตัว หกห้า หกแปด แปดหก แปดห้า เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว ห้าสามหกสาม ห้าเจ็ดหกเจ็ด ห้าแปดหกแปด ห้าเก้าหกเก้า เทียบชนกับแม่ธรรมเนียน ชนกับชุดสองตัว แปดเก้าหกเก้า ห้าเก้า หกแปด สามหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ